นาโอยะ อิโนอุเอะเล็งเป้าไปที่สตีเฟ่น ฟูลตัน ซึ่งเป็นนักชกชาวอเมริกัน ที่ครองแชมป์โลก WBC และ WBO รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทอยู่ โดยยังไม่ได้ให้ความสนใจกับแชมป์โลกของ IBF และซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนของ WBA ที่ทางมูรอดจอน อักมาดารีฟ นักชกอุซเบกิสถานครอบครองอยู่ ด้วยเพราะทางอักมาดารีฟนั้นยังคงติดภารกิจป้องกันแชมป์โลกในไฟต์บังคับของ IBF กับมารอน ทาปาเรส อดีตแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ WBO ชาวฟิลิปปินส์ สำหรับสตีเวน ฟูลตันนั้นกำลังจะขึ้นชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทของ WBC ที่ว่างกับทางเบนดอน ฟิเกรัว อดีตแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทของ WBA และ WBC ชาวอเมริกันในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ จึงเป็นที่คาดการไว้ว่าแชมป์โลก WBC และ WBO รุ่น 122 ปอนด์นั้นท่าทางจะว่างลงในเร็วๆนี้แน่ แต่ทาง WBC นั้นมีทางหลุยเนลี่อดีตแชมป์โลก WBC ในรุ่น 118 ปอนด์และ 122 ปอนด์ซึ่งเป็นนักชกชาวเม็กซิกันจอคิวชิงแชมป์ที่คาดว่าจะว่างลง และอาจจะได้ชิงกับรองอันดับที่ 2 อาซัส ฮอปฮันนิเซียน ชาวอาร์เมเนีย ดังนั้นเองจึงมีความเป็นไปได้สูงที่ทางนาโอยะ อิโนอุเอะจะมุ่งเป้าไปที่เข็มขัดแชมป์โลกรุ่น 122 ปอนด์ของ WBO ที่คาดว่าจะว่างลงเช่นกัน หากอันดับโลกใหม่ของ WBO ที่จะประกาศออกมาในเร็วๆนี้ไม่พลิกโผ เราอาจจะได้เห็นไฟระหว่างนาโอยะกับทางอาซิม ชิงแชมป์โลกในพิกัด 122 ปอนด์ของ WBO ที่น่าจะว่างลงก่อนกลางปีนี้แน่นอนนั่นเอง